นี้เวลา 21 นาฬิกาทาง True for You ช่อง 24
เพื่อที่จะมีการกระจายลำไยไปถึงมือผู้บริโภคทั่วไทย พบนะครับว่าทางด้านของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ก็ร่วมกันครับกับบริษัท CPO จำกัดมหาชน ผู้บริหาร 7-Eleven และ 7 Delivery เดินหน้าส่งเสริมผู้ปลูกลำไยพันธุ์อีดอในจังหวัดลำพูนแล้วก็เชียงใหม่ ด้วยการขยายช่องทางในการจำหน่ายที่ดีมีศักยภาพทั้งร้าน 7-Eleven และ 7 Delivery ครับ
บริษัท CPO จำกัดมหาชน ผู้บริหาร 7-Eleven และ 7 Delivery เอาใจผู้ที่ชื่นชอบผลไม้ตามฤดูกาลและสนับสนุนเกษตรกร โดยร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ คัดเลือกลำไยพันธุ์อีดอเกรด AA เบอร์ใหญ่ เปลือกบางเนื้อเยอะเม็ดเล็ก รสชาติหวานฉ่ำชื่นใจ ได้รับมาตรฐาน GAP จำนวนกว่า 65 ตัน มาวางจำหน่ายที่ร้าน 7-Eleven กว่า 13,000 สาขานับว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้น รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคได้เข้าถึงลำไยอีดอที่มีคุณภาพ รสชาติอร่อย ขอเชิญชวนร่วมอุดหนุนพี่น้องกลุ่มเกษตรกรจากภาคเหนือได้ที่ 7-Eleven ตั้งแต่วันนี้ถึงกลางเดือนกันยายน 2566
วันนี้เราก็ร่วมกับห้างสะดวกซื้อ 7-Eleven เข้าไปช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยในภาคเหนือนะครับ ไปซื้อผลไม้ลำไยสดๆจากสวนแล้วก็มาบรรจุถุงนะครับจำหน่ายใน 7-Eleven กว่า 13,000 สาขา เตรียมไว้แล้วเบื้องต้นนะครับร่วม 200,000 ถุง เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าของจะหมดทั้งทางห้าง 7-Eleven แมคโครโลตัสแล้วก็ห้างอีกหลายห้างนะครับที่เข้าไปช่วยซื้อต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้ววันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 7-Eleven ได้นำเซเว่นนะครับมาถึงหน้าบ้านใกล้ๆทุกท่านแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทางผู้ประกอบการแล้ววันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 7-Eleven หรือบริษัท CPO ที่เข้ามาร่วมกับเรานะครับ
ทั้งนี้ที่ผ่านมา CPO มีนโยบายส่งเสริมผู้ประกอบการ SME และเกษตรกร ผ่านกลยุทธ์ 3 ให้ ได้แก่ ให้ช่องทาง ให้ความรู้ และให้การเชื่อมโยงเครือข่าย พร้อมกันนี้จะเดินหน้าให้การสนับสนุนผลผลิตของเกษตรกร จำหน่ายผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งร้าน 7-Eleven 7 Delivery และ All Online อย่างต่อเนื่อง
เราจะพักเคารพธงชาติกันก่อนสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าค่ะมาติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 อย่างไม่เป็นทางการนะคะสำหรับนโยบายด้านการท่องเที่ยว ฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ ช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ